ช่วงหอกระจายข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหอกระจายข่าววันนี้มาพร้อมกับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอสวยๆบรรยากาศดีๆในเพลงนุ้ยเคยไลน์ของศิลปินสาวใต้ตาคมอารมณ์เข้มนุ้ย สุวีณา อาร์ สยามซึ่งทีมงานได้ยกกองไปถ่ายทำกันถึงอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เชียวนะคะก็เพื่อให้พระเอกและนางเอกของเราทั้งสองคนซึมซับบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวเลจะได้เข้าถึงบทบาทและอินกับการแสดงค่ะเพลงนุ้ยเคยไลน์เป็นเพลงสนุกสนานที่เข้ากับยุคโซเชียลของหนุ่มสาวสมัยใหม่ที่มักจะคุยกันผ่านทางไลน์แต่ถ้าหากไปถามแฟนเพลงพี่น้องชาวใต้ว่านุ้ยเคยไลน์ไหมแล้วก็ความหมายอาจเปลี่ยนไปจากที่เราเข้าใจได้นะคะหากไม่เชื่อลองถามเพื่อนที่เป็นคนใต้ดูก็ได้ค่ะแต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าต้องถามตอนที่อารมณ์ดีๆเท่านั้นนะคะไม่งั้นอาจมีเรื่องได้ค่ะส่วนแฟนเพลงครอบครัวสบายดีทีวีสามารถติดตามหาความหมายของนุ้ยเคยไลน์และมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ของนุ้ย สุวีณา อาร์ สยามได้ทางช่องสบายดีทีวีเร็วๆนี้ค่ะ
พี่ถามหน่อยเคยไลน์ไหมก็เลยตอบไปว่าเคยไลน์พี่เฮอตอนแรกเข้าใจผิดนึกว่าพี่ยกคิดนะอะไรแล้วว่า พี่ไปถามสาวคนไหนว่าเคยไลน์ไหมอีกนะพี่เฮอ
วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
แอบส่งติ๊กเกอร์จีบสาวทางไลน์